สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับ Dream Service mdf วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการประกอบ ฝาครอบฝาสูบที่ถูกต้อง มาดูวิธีการว่าจะมีการประกอบ จะมีจุดสังเกตยังไงเวลาประกอบนะครับ นี่คือฝาครอบฝาสูบของ Honda Wave 100ก่อนที่จะทำการประกอบให้เราดูนะฮะ เราหันหน้าเครื่องเข้าหา เราหันหน้าเข้าหาฝาสูบ ในลักษณะนี้ อันนี้ฝั่งไอเสีย อันนี้ฝั่งไอดี ก่อนที่จะประกอบให้สังเกตตรง ฝาครอบฝาสูบมันจะมีลูกศร นี่ครับ มันจะมีลูกศร ให้เราเอาลูกศร เวลาเราประกอบให้เอาลูกศร หันไปด้านล่างของเครื่องยนต์ หรือหันไปฝั่งวาล์วไอเสีย นี่คือการประกอบที่ถูกต้อง นี่คือการประกอบที่ถูกต้องนะครับ ให้เราเอาลูกศรหันไปที่ วาล์วไอเสีย ถามว่าถ้าเรา ประกอบ อีกด้านมันจะได้ไหม มันก็ได้นะฮะแต่ มันจะฝืนนะครับ มันจะฝืน และมันจะ ผิดปกติ มันจะไม่ถูกต้อง นะครับ เพราะฉะนั้นการประกอบที่ถูกต้อง ก็คือเอาลูกศรหันไปที่วาล์วไอเสีย นี่คือการประกอบที่ถูกต้องนะฮะ นี่แหละนะฮะ จุดสังเกตของมันนะครับ เวลาเราถอดออกมา เวลาเราจะประกอบให้เราสังเกตจุดตรงนี้ลูกศร มันจะมีตัวเดียวนะ อยู่ตรงนี้ นะครับ มันจะเป๊ะเลย ถ้าเอาใส่อีกนะ อีกด้านมันจะฝืน มันจะขัดนะ บางคัน เวลาเราใส่กับด้าน ฝาข้อฝาสูบมันจะขัด เราใส่ ถ้าฝืนใส่นะฮะ อาจทำให้เกลียว น็อต เสาเสื้อเสียได้ หรือ มันจะใส่แบบลำบาก ถามว่าใส่กับทางได้ไหมได้นะฮะ แต่มันจะ ลำบากและ มันจะไม่ถูกต้องตามหลักนะฮะ เพราะฉะนั้นการใส่ที่ถูกต้องต้องหัน ลูกศรมาที่วาล์วไอเสีย นี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเอามาฝากไว้สำหรับ ท่านผู้ชมที่ถอดออกมาแล้วลืม ถอดออกมาแล้วลืม แล้วก็ สงสัยหรือบางคนสงสัยว่าต้องประกอบไปฝั่งไหนนะครับ นี่คือจุดสังเกต สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตาม ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิป ทิกความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอะไร ก็โปรดติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ